สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเนเน่ก็จะมาแนะนำ LOZ Mini Toy Thailand ค่ะ ซึ่ง LOZ Mini Toy Thailand นะคะเขาไม่มีแต่แบบไทยๆนะคะ แต่เขายังมีแบบเจ้าหญิงด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าหญิงน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีบ้านของน้องของสโนไวท์นะคะ กับบ้านของหนูน้อยหมวกแดงค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจ LOZ Toy Thailand ที่เป็นแบบบ้านหนูน้อยหมวกแดงหรือว่าเป็นบ้านของสโนไวท์นะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยค่ะที่เพจ LOZ Mini Toy Thailand ค่ะ นี่เลย และก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้นะคะว่าคลิปจะเป็นยังไงนะคะ และพอเราแกะออกมาแล้วก็ต่อจะเป็นหน้าตาแบบไหนอ่ะเพื่อนๆก็สามารถไปดูในคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าด้านในเขาจะมีประมาณไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยโหเพื่อนๆคะเขามีอุปกรณ์แบบน่ารักน่ารักแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ เขามีตัวต่อเป็นตัวสโนไวท์ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้ก็สามารถไปสั่งได้เลยค่ะที่เพจค่ะ และสำหรับวันนี้น้องเนเน่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย